ถ้ามีมาอีกสาวๆสวยๆบอกชอบเบิร์ดอ่ะ
ไม่สนใจ
ถามจริง
รักเดียวใจเดียว
บอกหมอเกศ พูดสิพูดกับหมอเกศใส่กล้องมาว่า
รักเดียวใจเดียวครับ
หมอเกศมารับผมบ่อยๆนะ
หมอเกศมารักผมบ่อยๆนะ
อืม
สองคนเนี่ยก็คนนี้ก็ เอาวันไหน ใครอ่ะ อ๋อ มีดาวด้วย เดี๋ยวไปเอาครีมมาแป๊บนึงนะ
ใจร้าย
แต่งหน้าทำไมอ่ะ ใช้ครีมหมอเกศอยู่ไม่ใช่เหรอ หมอปลาใจร้ายเกินไปแล้วนะหมอปลาดู
บอกให้ผมนะออกข่าวเลยนะ
งอนเหรอ
พูดให้ออกข่าวให้ไม่ใช่พูดให้เอาไปออกข่าว
พูดให้ออกข่าวให้ไม่ได้พูดให้ไปออกข่าว ต้องมีหลักฐานทีวีต้องมีหลักฐานไม่งั้นเดี๋ยวโดนฟ้อง
เอางี้หยิบมือถือพี่มาเอาเมมมา
เอาเมมมา
อย่างเดียว
ศึกรักสามเศร้า
นี่โชว์คนนี้คนนี้เขามีตังค์เยอะ
เก่งจริงพี่ไพฑูรย์เก่งมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เบิร์ตตอนนี้ระหว่างน้องแพรวอมรินทร์กับพี่หมอเกศเบิร์ตต้องเลือกแล้วไม่งั้นเดี๋ยวรถไฟชนกัน เบิร์ตจะเลือกใครฮะ
ที่วันนี้นักข่าวที่มา คอยสนับสนุนผมให้ผม มีรายได้กับ ที่ทำหน้าให้ดี เข้าใจไหม
พี่เขาชื่ออะไรครับ
ดีแล้วก็มีรายได้ได้มาทางนี้ได้ ผมก็ต้องใช้เวลาทั้งสองอย่างเชื่อมกัน
เชื่อมกันยังไงอ่ะ
จะเชื่อมยังไง
ก็นี่หมอกับนักข่าวหมอก็คือส่วนหนึ่งของความเป็น หมอก็ต้องมีข่าวไง
คือเราตัดใครทิ้งไม่ได้เลย
ไม่เราต้องเลือกเราต้องเลือก เดี๋ยวรถไฟมันชนกันทำไงอ่ะ
อ้าว พี่เบอร์ผมพี่ไม่เอาไว้
จะโทรจริงเหรอ
แล้วจะมาขอเบอร์เขาต่อหน้าหมอเกศเนี่ยนะ
ผมไม่เข้าใจจริงๆที่ มีเพื่อนแล้ว ไม่ใช่หมอไม่ใช่ ไม่ใช่นักข่าวก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอ
อ๋อคือต้องอยู่ด้วยกันนะ
คือมัน
อยู่ด้วยกันใช่ไหม
คือก็ โรงพยาบาลอยู่แค่เนี้ยทำไมจะไปหาข่าวอมรินทร์แล้วก็ทาง
อ่า
มันทางไม่มีถนนรถก็ไปไม่ได้
โอเคพี่เข้าใจเบิร์ดแล้ว จับมือ
เขาเข้าใจจริงๆ
เราต้องให้เขาอยู่ด้วยกันให้ได้ใช่ไหมทั้งหมอทั้งนักข่าวต้องอยู่ด้วยกัน
ตามผมมาอีกแล้ว ตามผมมาให้เรื่อยเลยอ่ะ
เอ็มร้อย เบิร์ดบอกเลือกไม่ถูก
นี่ใครทนายอะไรครับ ทนายอะไร ทนายอะไรลูก
นายปล่อยผมไว้อย่างนี้แหละครับ
ทนายอะไร ทนายอะไรบอกก่อน
นายไพฑูรย์ครับ
ทนายอะไรนะลูก
ไม่ปล่อยผมไว้หรอกครับ
นี่ทนายอะไรลูก ทนายอะไร
นายไพศาล ไว้ทรงไม่สนใจ
ถามจริง
รักเดียวใจเดียว
บอกหมอเกศ พูดสิพูดกับหมอเกศใส่กล้องมาว่า
รักเดียวใจเดียวครับ
หมอเกศมารับผมบ่อยๆนะ